อาจารย์เซียนป่อง ท่านเล่นแต้มเชิงเบี้ยด้วยการเส้นเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งเบี้ยแต้มนี้นะครับผม ทำให้ครูพงษ์นะครับ ต้องตัดสินใจนะครับว่า จะใช้เบี้ยตัวไหนนะครับขึ้นไปกิน เพราะว่ามีตัวกินเบี้ยตัวนี้นะครับหลายตัวมากนะครับ ทั้งเบี้ยตัวนี้และเบี้ยตัวนี้นะครับผม ซึ่งครูพงษ์ก็ได้ตัดสินใจพลาดครับผม ไปนำเบี้ยตัวนี้นะครับกินขึ้นไป มองข้ามแต้ม เบี้ยของอาจารย์เซียนป่องเดินขึ้นมาไล่โคนครับ ทำให้สถานการณ์ท่านอาจารย์เซียนป่องได้เปรียบครูพงษ์ อย่างมากนะครับด้วยเบี้ยตัวนี้ เพราะว่าขึ้นมาไล่โคนและจะได้ หงายเบี้ยด้วยนะครับผม ดังนั้นครูพงษ์ พลาดอย่างแรงเลยนะครับที่ไปนำเบี้ยฉอฉิงขึ้นไปกินนะครับถือว่าเป็นการเดินพลาดตาเดียว อาจจะส่งผลแพ้ทั้งกระดานได้เลยนะครับผม มาดูว่าครูพงษ์จะแก้ไขสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่นะครับ ครูพงษ์ตัดสินใจถอยโคนกลับมาครับ อาจารย์เซียนป่องกินแลกเบี้ย ครูพงษ์กินตอบ อาจารย์เซียนป่องหงายเบี้ยครับไล่ม้า ครูพงษ์นำม้านะครับขึ้นไปที่ชอช้าง6อาจารย์เซียนป่องนะครับท่านโชว์แต้มเด็ด เบี้ยหงายมาไล่เรือ แต้มนี้แสบมากครับผมเป็นลักษณะการเปิดโจมตีนะครับให้เรือได้โจมตีโคน